ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำอุ้มอิ่มขนคิงลุกเลยครับ
ยเด้อนอ
ล่าสุดเมื่อคืนนี้ใครได้ฟังน้อง check sound บ้างครับ ชื่อเพลงวอนพ่อพระลานชัยใช่ไหมครับทุกคน โอ้โห เรียกได้ว่าวินาทีที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเปล่งเสียงนะครับ ในท่อนแบบว่าเกริ่นกรลำครับทุกคน เสียงดีมากนะครับ อันนี้นะครับทุกคนอุ้มอิ่มขออนุญาตเนาะขอบคุณไปยังทางด้านแม่ครูที่มาสอนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน ที่เคยมาสอนน้องอ่ะแกชื่อแม่ครูอะไรนี้จำไม่ได้คือแบบโอ้โหอุ๋งอิ๋งพัฒนาแบบ คือขั้นสุดมากครับทุกคนถ้าเมื่อคืนนี้ใครได้มีโอกาสได้ฟังน้องร้องนะครับ เสียงแบบไปสุดแล้วก็เสียงใช้ลมใช้อะไรต่างๆคือแบบที่สุดนะครับต้องขอชื่นชมจริงๆนี่แหละครับทุกคนคือ คนที่มีคุณภาพแล้วเป็นคนที่ ขยันฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีวันนี้จริงๆครับทุกคน โอ้โหแล้วถ้าใครมาฟังใครจะรู้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยเคยโดนบูลลี่มาก่อนในเรื่องของเสียงร้องว่าร้องเพลงเสียงไหล ร้องเพลงเสียงเพี้ยนณปัจจุบันนี้มีไหมครับทุกคนน้องเก็บทุกเม็ดจริงๆนะครับเก็บทุกเม็ดจริงๆแล้วก็นี่แหละมันคือ ผลผลิตของคนที่ขยันฝึกซ้อมฝึกฝน ไม่ว่าน้องจะออกมาไลฟ์หรือว่าจะอยู่บนรถตู้เราจะได้เห็นว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยฝึกซ้อมฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลานี่คือผลที่มันออกมาครับทุกคนหลายครั้งนะที่อุ้มอิ้มได้มีโอกาสเข้าไปดูน้องแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสออกมาพูดในวันนี้ครับว่าอุ๋งอิ๋งคือ คุณภาพ นะครับแล้วเสียงคือเป็นเอกลักษณ์สุดๆอะนะครับทุกคนคือลายเซ็นลายเส้นของน้องที่น้องเปล่งออกมาเนี่ยคือแบบ นี่คืออุ๋งอิ๋งอะ ใครทำได้ก็คือมันมีหนึ่งเดียวอะเพราะว่าคือเป็นเอกลักษณ์จริงๆนะครับเป็นเอกลักษณ์จริงๆครับทุกคนสำหรับเสียงของน้องเนาะอันนี้มิมขอชื่นชมจริงๆนะครับจากใจเลยว่าน้องพัฒนาขึ้นเยอะมากๆแล้วก็อุ้มอิ้มได้มีโอกาสฟังเต็มๆนะอุ้มอิ้มลงไปยัง Facebook ส่วนตัวเมื่อสักครู่คือขนลุกจริงๆอ่ะอุ้มอิ้มลงไปแบบว่าอ่ะขนลุกมากนะครับ คือเป็นคลิปสั้นๆนะครับตอนนี้อุ้มอิ้มมีการแชร์ลง Facebook ส่วนตัวคืออุ้มอิ้มชอบมาก นะครับชอบมากคลิปนี้ แต่อาจจะไม่ได้เปิดเสียงนะครับทุกคนที่น้องใส่ตั้งต่างหูดำดงอ่ะเนี่ย โอ้โห ทุกคนคือแบบ สุดจริงๆเนี่ยคลิปนี้นะครับ อุ้มอิ้มก็ได้มีการเอาลง Facebook ส่วนตัวเมื่อสักครู่ นะครับ ดูน้องเหมือนไม่มั่นใจด้วยแต่เสียงน้องไม่แกว่งเลยนะครับ ดูไม่มั่นใจแต่เสียงไม่แกว่งครับทุกคน คือเมื่อก่อนเนาะเราถ้าใครได้มีโอกาสติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยช่วงที่น้องเข้ามาอยู่แรกๆเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าอุ๋งอิ๋ง นะครับเราจะสังเกตได้ว่าอุ๋งอิ๋งไม่มั่นใจในการใช้เสียงสูงหรือว่าเสียงหลบมันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งนะครับที่น้องร้องกับคุณก้อยชรินีนั่นก็คือเพลง เมียนอกสมรสถ้าทุกคนยังจำได้นะครับอุ๋งอิ๋งไม่กล้าใช้เสียงสูงจนพี่ก้อยบอกว่าอีหลาต้องมั่นใจเด้อ นะครับตอนนั้นคือพี่ก้อยชรินีเนี่ยบอกน้องให้มั่นใจนะครับในการใช้เสียงสูงหรือว่าเสียงหลบอะไรต่างๆแต่ตอนนี้ทุกคนดูสิอุ๋งอิ๋งใช้เสียงหลบได้อย่างเพราะได้อย่าง smooth อ่ะนี่คือการฝึกฝนนะครับนี่สิ่งที่น้องฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับนะอุ้มอิ้มก็คือปกติแล้วเราก็จะได้ฟังบ้างนะในการที่น้อง check sound เรารู้ว่ามาตรฐานอุ๋งอิ๋งเป็นยังไงแต่เมื่อคืนนี้ ถ้าใครได้มีโอกาสฟังเสียงหลบเนาะเดี๋ยวคลิปข้างต้นน้องมิมจะเอาเสียงหลบน้องขึ้นนิดนึงก็แล้วกันเพื่อที่จะไม่ให้แบบว่าติด นะครับ โอ้โหเนาะทุกคนคือยินดีนะยินดีกับความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งนะครับความพยายามไม่เคยทำร้ายใครจริงๆนี่แหละครับทุกคน ต้นแบบของคนที่ขยันฝึกฝน ตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับคือต้นแบบนะครับ แล้วพัฒนาตัวเองพอน้องรู้ว่าตัวเองอยู่บนหิ้งแล้วเนี่ยนะครับใครก็เอาอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเป็นต้นแบบในชีวิตใช่ไหมครับพอรู้ว่าตัวเองอยู่บนหิ้ง อยู่ เขาเรียกว่าอะไรอะอยู่เป็นต้นแบบให้กับศิลปินรุ่นน้องหลายๆคนน่ะอุ๋งอิ๋งยิ่งแต่พัฒนาตัวเองแล้วไม่หยุดพัฒนานะครับทุกคนนี่แหละทำให้แบบว่าคนที่ตามน้องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องแบบ คือไต่ขึ้น ให้มากขึ้นคือแบบคือถ้ามีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลอ่ะก็จะแบบพัฒนาเหมือนอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเนาะน้องคือแบบ นะครับพัฒนาตัวเองอย่างที่เห็นว่าเวลาอุ๋งอิ๋งกลับบ้านเนี่ย ไม่ได้ไปพักผ่อนอย่างเดียวนะทุกคนน้องเสียบไมค์เปิดลำโพงซ้อมก่อนลำนะครับกับแม่คุณแม่ที่มาฝึกซ้อมอุ้มอิ้มจำชื่อท่านไม่ได้เนาะแปลว่าอุ๋งอิ๋งได้วิชามาเยอะคือเขาอาจจะซุ่มซ้อมกันนะครับ คือตอนแรกทุกคนถ้าทุกคนยังจำได้เนาะ กับเด็กผู้หญิงที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเขาจะไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของการขึ้นเสียงหลบเพราะว่ากลัวมันแกว่งคือตอนนั้นโดน feedback เกี่ยวกับว่าเสียงไหลเสียงแกว่งแบบเนี้ยน้องก็เลยแบบไม่ค่อยมีความมั่นใจในการขึ้นเสียงสูงแต่คราวนี้ โอ้โหฟังสักนิดนึงเนาะ นิดเดียวนะเพราะว่าอุ้มอิ้มอ่ะเอาลงคลิปประมาณไม่ถึง1นาที เนี่ยชอบตรงนี้มากครับ เนี่ยทุกคน คือท่อนนี้น่ะโอ้โหนะครับเราแบบนะ ชื่นชมลูกสาวมากๆครับชื่นชมมากๆขนคิงลุกอ่ะอุ้มอิ้มไม่ได้ฟังเสียงอุ๋งอิงร้องตรงนี้คือขนคิงอุ้มอิ้มลุกเลยนะ นะครับ เสียงมีพลังมากใช่ FC มาคอมเมนต์บอกเสียงมีพลังมากนี่ขนาดน้องใช้เสียงทุกวันนะครับ อุ๋งอิงเป็นคนใช้เสียงทุกวันแต่เสียงน้องอะมาจากไหนอะก่อน เสียงอุ๋งอิงมาจากไหนก่อนทุกคน โอ้โหนะ นี่แหละคือคนคุณภาพแล้วก็เป็นคนที่มีของ นะครับแล้วเสียงเพราะเสียงหวาน นะครับ แล้วตอนที่น้องแบบคือถ้าคนแบบเสียงโทนเสียงแบบอุ๋งอิงอะ เวลาที่เสียงขึ้นจมูกจะเพราะ เวลาเสียงออกจมูกจะเพราะเพราะว่าเสียงน้องเป็นเสียงโทนต่ำเนาะเสียงโทนต่ำแล้วทีเนี้ยพอขึ้นจมูกได้อะคืออุ้ย เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ครับทุกคนสะออนลูกสาววันนี้อุ้มอิ้มพูด8นาทีเนี่ยพูดยังไงก็ไม่หมดในคำว่าชื่นชมอะนะฮะนะ คือต่ำได้เพราะสูงก็เพราะ นะครับ เนาะเป็นเทสอุ้มอิ่มอะไม่รู้สิใครไม่ชอบเสียงอุ๋งอิงก็แล้วแต่ว่าอุ้มอิ่มชอบมากอะทุกคนเนาะคือเสียงน้องแบบดีอะนะ ไม่ดีก็จะเป็นต้นแบบให้ใครหลายๆคนได้ขนาดนี้เหรอใช่ไหมครับเนาะ ชอบมากนะครับชอบมาก สะออนนะครับ แถวบ้านเรียกสะออนออนซอนเด้อนะ อ่ะโอเคนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงสำหรับคลิปนี้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์มาหน่อยแล้วก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนนะดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนครับ